พัทยาเดือดระอุ นางเอกเจ้าเสน่ห์แซ่บทะลุบิกินี่ ทำหนุ่มๆใจสั่นรัว ทั้งสวยทั้งแซ่บเสน่ห์แรงจริงๆ สำหรับนางเอกหน้าสวย เก้า สุภัสสรา ที่ช่วงนี้งานรุมแน่นเอี๊ยด เดินสายออกอีเวนต์รัวๆ จนไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องความรัก จนทำให้ยังโสดสนิทไร้หนุ่มมาเคียงข้างกาย ถามว่าเหงาไหม เจ้าตัวตอบชัดว่า ไม่เหงาค่ะ พอโตขึ้นวันหนึ่งความสุขของเรามันสร้างด้วยตัวเราเองได้ ไม่จำเป็นต้องเอาความสุขไปยึดติดกับคนอื่นแล้ว ล่าสุด เก้า สุภัสสรา ก็ทำไอจีเดือดระอุกับเซตภาพสุดแซ่บจากเที่ยวทริปทะเล พัทยา มาในชุดบิกินี่สีน้ำเงิน สดใส สาดออร่าความเป๊ะ ความจึ้ง ท้าแสงแดด บอกเลยว่าสิบเต็มสิบไปเลยจ้า